สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คืนนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มก็จะมีฟุตบอลนัดสำคัญนะครับ ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า รอบเพลย์ออฟนะครับ โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมซานตงไทซานจากประเทศจีนนะครับรองแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ทีมจากประเทศไทยของเราครับ นี่ก็เป็นรองแชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่แล้วเหมือนกัน นะครับสรุปแล้วคือรองแชมป์ชนรองแชมป์นะครับงานนี้ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นที่สนามเหย้าของซานตงไทซานนะครับคือสนามกีฬาศูนย์กีฬาโอลิมปิกเมืองจีหนานมณฑลซานตงนะครับซึ่งเป็นสนามความจุถึง ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยแปด ที่นั่งนะครับก็ถือว่าเป็นสนามใหญ่นะครับในการแข่งขันคืนนี้เนี่ย ซานตงไทซานนะครับปัจจุบันรั้งอันดับห้าของไชนีสซูเปอร์ลีก นะครับโดยมีซอยคังฮีนะครับอดีตกุนซือทีมชาติเกาหลีและอดีตกุนซือทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับทีมดังของ ลีกเกาหลีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโค้ชนะครับที่ค่อนข้างที่จะผ่านประสบการณ์โอ้โหครับเคยเป็นโค้ชทีมชาติเกาหลีมาแล้วนะครับคุมทีมอย่างชุนบุกฮุนไดครั้งนี้นะครับ ซอยคังฮีเนี่ยก็ลำบากหน่อยนะครับถ้าเกิดแพ้ แบงคอกเนี่ยก็ลำบากนะครับรู้สึกแฟนๆเขาจะ มุ่งหวังนะครับที่จะต้องชนะทีมจากประเทศไทยครั้งนี้ให้ได้นะครับ ส่วนนักเตะนะครับของซานตงไทซานเนี่ยถ้าเป็นตัวชูโรงนะครับ ตัวต่างประเทศนะครับก็จะมี มาเซล นะครับเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็คีซานกองหน้านะครับจากบราซิล แล้วก็วาเลรี่นะครับกองกลางจากทีมชาติจอร์เจีย แล้วก็เฟนาดินโญ่นะครับ นักเตะโอนสัญชาติที่ที่เราเคยเห็นนะครับแข่งกับทีมชาติไทยเรานี่แหละเฟนาดินโญ่แล้วเขายังมีตัวผู้เล่น ทีมชาติจีนอีกถึงห้าตัวครับที่จะลงสนามแต่ว่าตัวผู้เล่นต่างชาติต้องดูอีกทีครับว่าจะได้รับบาดเจ็บหรือว่าฟิตหรือเปล่านะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ True Bangkok ลงสนามในแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับน่าจะเป็นเช่นนั้น นะครับ การต้องเผชิญหน้ากับซานตงไทซานครั้งนี้นะครับตัวแทนจากจีนก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของแบงคอกนะครับ เพราะเขามีตัว ทีมชาติอย่างที่ผมพูดแล้วครับ ห้าหก คน แล้วก็ทีมชาติไทยของเราเองก็มีทีมชาติเหมือนกันครับหลายตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นวีระเทพป้อมพันธ์สุพรรณทองสงนะครับผู้รักษาประตูปฏิวัติคำใหม่ ดูไปแล้วไกลๆมันก็เหมือนทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนนะครับ ครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นรีแมตช์ ทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดนะครับทีม True Bangkok ชนะนะครับก็สามารถผ่านนะครับเข้าไปเล่นใน ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับในรอบต่อไปถ้าเกิดเราพลาดท่านะครับพลาดท่าแพ้ซานตงไทซานไป ก็ไม่เป็นไรครับเราก็สามารถมาแข่งใน เอ เอฟ ซี Champions League ทู ได้นะครับในขณะนี้มีตัวแทนจากไทยนะรอเล่นรอบแบ่งกลุ่มอีกสองทีมนะครับก็คือเมืองทองแล้วก็การท่าเรือนะครับ ดังนั้นนะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ทรู แบงค็อก นะครับต้อง รวมพลังนะครับเพื่อเอาชนะคู่แข่งขันให้ได้ ก็ว่ากันไปแล้วครับเกมนี้ก็เหมือนการรีแมตช์บอลโลกไทยกับจีนอย่างที่ผมว่านะครับ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ทีมซานตงไทซานลงเล่นในครั้งนี้เนี่ย นะครับกระแสเสียงจากบรรดาแฟนของซานตงนะครับโดยเฉพาะเขาเป็นเจ้าบ้านแล้วแล้วก็มูลค่านักเตะเขามหาศาลครับก็ถือว่าเป็นทีมเช่าบุญทุ่มนะครับของไชนีสซุปเปอร์ลีกทีมหนึ่งทีเดียว เขาก็หวังว่าเขาจะสามารถเอาชนะ ทีมจากไทยก็คือ ทรู แบงค็อก ได้ นะครับในการรักษาศักดิ์ศรีรองแชมป์นะครับของไชนีสซุปเปอร์ลีกของเขา เราเองนะครับก็มีความมั่นใจครับโดยโค้ชตะวันศรีปานเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับครั้งนี้ก็จะลงเล่นอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่สนใจนะครับว่าซานตงไทซานจะจัดตัวผู้เล่นหรือตัวผู้เล่นก็จะเป็นอย่างไร เขาจะโฟกัสนะครับโค้ชชตตะวันศรีปานเนี่ยก็จะโฟกัสในตัวผู้เล่นของทีม ทรู แบงค็อก เป็นหลักในแผนการเล่นของตัวเองในการลงทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับในการออกไปเยือนซานตงไทซานครั้งนี้ก็ช่วยส่งกำลังใจนะครับให้กับ ทีมสโมสรจากไทยเรานะครับส่งกำลังใจให้นักเตะทุกคนแล้วก็โค้ช ทัชตะวันศรีปานนะครับผมชอบนะชอบคุณตะวันศรีปานที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีภารกิจที่ ทรู แบงค็อก เนี่ย ถ้าเขามาช่วยคุม ทีม ยู ยี่สิบสาม หรือว่าทีมทีมเยาวชนเราเนี่ยจะดีมากครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยผมคิดว่า อยู่ในระดับแถวหน้าเลยนะผมชอบนะวิสไตล์ของโค้ชตะวันศรีปานเนี่ยนะครับผมชอบไม่น้อยกว่าเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหรือซิโก้เลยซึ่งเป็นนักเตะรุ่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ การคัดเลือกการสรรหาโค้ช ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติไทย ก็ยังไม่มีข่าวข่าวออกมาครับต้องรอฟังอยู่นิดนึง นะครับแต่ที่แน่ๆคือการดูแลทีมนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็คือมาซาดาอิชิก็ดูแลทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่แล้วครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ลงมาประสานงานดูแลช่วยนะครับใน ยู ยี่สิบสาม ด้วยก็ถือเป็นการดีครับเป็นเรื่องดี แต่นะครับในความคิดเห็นผมถ้าจะให้โค้ชอิชิเนี่ยมาควบตำแหน่งสองโค้ชทั้งชุดใหญ่กับ ยู ยี่สิบสาม ผมคิดว่ามันหนักไปหน่อยครับ ก็น่าจะเป็นโค้ชคือโค้ชไทยเรามีฝีมือเยอะครับ โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับโค้ช หลายๆคนครับเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ก็สามารถที่จะมาทำหน้าที่นี้ได้แต่มันก็โดยเงื่อนไขหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญานะครับไม่ว่าจะเป็น เงื่อนไขในสัญญาต่างๆรวมทั้งค่าจ้างด้วยเราต้องดูเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รวมทั้งการตัดสินใจของท่านนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำแล้วก็ทางโค้ชมาซาดะอิชิ ก็รวมทั้งแผนการเล่นวิธีการโค้ชต่างๆนะครับว่ามันจะสอดคล้องกับนโยบายของ เอฟ เอ Thailand หรือไม่เราติดตามฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการคัดเลือกโค้ชทีม ยู ยี่สิบสาม นะครับก็เย็นนี้ครับส่งกำลังใจให้กับ ทรูแบงค็อกในการลงสนามพบกับซานตงไทซานนะครับที่ประเทศจีน ก็หวังว่าจะนำชัยชนะมาได้นะครับ สำหรับนะครับผมพูดช่วงคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลสามเส้านะครับไตรเนชั่นทัวร์นาเมนต์นะครับที่ประเทศเวียดนาม ที่สนามบินดินนะครับเมืองฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม การแข่งขันครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยนอกจากนะครับจะไปอุ่นเครื่องนะครับสิ่งสำคัญที่สุดหัวใจเลยนะครับมันอยู่ในช่วง ฟีฟ่าเดย์ก็คือสามารถเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าของเราได้ไม่ใช่การอุ่นเครื่องธรรมดาครับเพราะว่าเราต้องเจอทีมอันดับสูงนะครับสามสิบสามของโลกอย่างทีมชาติรัสเซีย แล้วก็พบกับทีมเพื่อนบ้านของเราถึงแม้ว่าจะอันดับต่ำกว่าเรานะครับอันดับที่หนึ่งร้อยสิบห้า คือการแข่งกับทีมที่อันดับต่ำกว่าเราไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้คะแนน ranking นะครับถึงจะได้ไม่เยอะนะครับก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ ส่วนต่างนะครับค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆก็คงไม่ต่างกันมากมาย นะครับการที่จะมาบอกว่าแข่งกับทีม ranking ต่ำกว่าเราเนี่ยมันจะได้ คะแนนหรือไม่ได้เนี่ยผมคิดว่ามันได้นะยังไงก็ได้ครับ แล้วก็เรามีโอกาสชนะเขาได้ด้วยนะครับเพราะว่าเวียดนามเองเนี่ย เขาห่างจากเราเนี่ยประมาณสิบสี่อันดับนะครับเขาต่ำกว่าเราสิบสี่อันดับ แต่ ranking ฟีฟ่ามันก็กำหนดได้ถึงผลงานรวมครับแต่ทางด้านการแข่งในเป็นแมตช์เนี่ย ผลงานรวมทัวร์นาเมนต์กับการแข่งเป็นแมตช์เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ ไม่แน่ครับทีมที่ ranking อันดับต่ำกว่านี่ก็สามารถเอาชนะทีมที่ ranking อันดับสูงกว่าได้ เราจะประมาทเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามไม่ได้โดยเฉพาะการไปเยือนเขาที่ฮานอยเนี่ย ในการแข่งขันที่บินดินเนี่ย ผมคิดว่านะความจุ สี่หมื่น กว่าที่นั่งเนี่ย มันก็เพิ่มแรงกดดันให้เราพอสมควรเพราะว่าแฟนบอล ของเวียดนามเนี่ยเต็มสนามแน่นอนครับเพราะว่าเขานิยมชอบทีมชาติไทยมากครับ แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขายังไม่เคยชนะทีมชาติไทยได้เลยครับ ห้า ปีนะครับเต็มๆ ที่เขาต้องทนรอวันนี้ที่เขาจะต้องอาเรียกศรัทธาแฟนบอลคืนมานะครับหลังจากที่โค้ชปาร์คฮังซอนะครับได้หมดวาระหน้าที่ไป ทีมชาติเวียดนามก็รู้สึกซบเซาตั้งแต่วันนั้นครับ ครั้งนี้แหละครับเราไปเยือนเขาถึงบ้านเนี่ยไอไอที่เลงรัสเซียเนี่ยก็ก็ระดับหนึ่งครับแต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆของเขาอ่ะการพบกับไทยนี่แหละคือแมตช์ในฝันของชาวเวียดนามเลยนะแฟนบอลเวียดนามก็ชอบมาก นะครับผมเคยเคยทำงานอยู่เคยไปทำงานอยู่ใกล้เวียดนามครับ ผมเคยมีลูกน้องเป็นคนเวียดนามด้วย นะครับบางครั้งนะบางครั้งไปนั่งสนทนานะครับนั่งคุยนะฮะเขาพูดถึงฟุตบอลเนี่ยเขาเขาชื่นชมทีมชาติไทยเราอย่างมากนะครับคนเวียดนามเขามาจากฮานอยนะเขามาจากฮานอยแล้วก็เขาเอามาทำงานบริเวณชายแดนนะครับนั่งคุยกับเขาเนี่ยถ้าคุยเรื่องฟุตบอลจะเป็นการคุยที่ถูกคอคนเวียดนามมากเนี่ยเขาชอบ เขาชอบพอเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยนะครับเขาถามถึงทีมชาติไทยเขาติดตามเรื่องนี้และท่าทีที่ผมเห็นนะเขารู้สึกชื่นชมทีมชาติไทยเป็นอย่างมากครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านเราที่เป็นคู่แข่งนะจะเป็นคู่แข่งก็ใช่เป็น คู่รักคู่แค้นก็ก็ไม่เชิงนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติเวียดนามเนี่ยในอดีตนะครับก่อนที่โค้ชปาร์คจะมาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาเกรงเกรงทีมชาติไทยอ่ะเจอกันเมื่อไหร่เป็นไม้เบื่อไม้เมาเขาแพ้ทางเราเหมือนเราแพ้ทางมาเลนั่นแหละ แต่พอโค้ชปาร์คมาเนี่ยมันเขาทำลายกำแพงความกลัวเหล่านี้ออกไปครับ มันทำให้เวียดนามเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสามารถสู้ทีมชาติไทยได้ แล้วเขาก็สามารถ เอาชนะทีมชาติไทยได้นะครับในช่วงช่วงหนึ่ง แต่นะครับในห้าปีให้หลังเนี่ยเขาไม่สามารถจะชนะทีมชาติไทยได้เลย แต่ในอดีตสิ่งที่เขาเคยกลัวทีมชาติไทยหรือเขาเกรงใจเนี่ยเขาก็ยังให้ความเคารพจนถึงวันนี้ครับ แฟนบอลเขาก็พูดในแง่แง่มุมที่ดีครับไม่ใช่ว่าพูดด้วยใจผมนะ <laughs> คือคือเขาพูดของเขานั่นแหละนะครับว่าเขาเขาดูบอลมานานแล้วนะอายุสี่สิบกว่านะเกือบห้าสิบแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเขาดูบอลมานานเขาชื่นชมทีมชาติไทยพัฒนาการต่างๆ ครั้งนี้นะครับการไปเยือน ทีมชาติเวียดนามครั้งนี้ผมก็รู้สึกว่า เขาเอาเราเต็มที่แน่นอนครับ แต่มันอยู่ที่ว่าการรวมทีมของเขาเนี่ยหลังจากที่ฟิลิปทุซิเย่นะครับมาทำทีมอยู่ช่วงหนึ่งแล้วซูเปอร์สตาร์เขาที่ถูกพักนานๆนะครับ แล้วกลับมารวมตัวกันนะครับมันจะเป็นอย่างไรโค้ชคนไหนจะเป็นคนคุมทีมนี้ที่จะเจอกับเรานะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าแผนการเล่นจะเป็นอย่างไรบ้างในขณะที่เราเนี่ยเล่นต่อเนื่องมาเป็นครึ่งปีเนี่ยประสบความสำเร็จมาพอสมควรครับ ในขณะที่เวียดนามไปพลาดท่าให้กับอินโดนีเซียหลายแมตช์ไปหน่อยหนึ่ง นะครับแต่ก็ดูครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นแน่นอนครับสำหรับเวียดนามแล้วเราเล่นในสนามเหย้าของเขาด้วยต้องระวัง อันนี้เจอกับทีมชาติเวียดนามนี่ครับจะเป็นแมตช์ไฮไลท์นะครับในการแข่งขันครั้งนี้สำหรับแฟนบอลเวียดนามแน่นอน สำหรับทางทีมชาติรัสเซียเนี่ยท่าทีของเวียดนามนะตามที่ผมอ่านดูข่าวของเวียดนามเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีความหวังว่าจะชนะรัสเซียมากมายแต่ เขาถือว่าเป็นมิตรประเทศนะสำหรับรัสเซียเนี่ยการแข่งขันเนี่ยเขาถือว่าเป็นมิตรภาพเขาแพ้เขาก็ไม่เสียใจการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ Tri Nation Tournament หรือทัวร์นาเมนต์สามเส้าครั้งนี้เนี่ยเวียดนามมีแต่รอยยิ้มครับ เขาเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยไทยไปเยือนเขาเสียเปรียบอยู่แล้วครับไปเล่นอยู่บ้านเขาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเอาชนะไทยได้ในรอบห้าปีที่เขาไม่เคยชนะเลยเนี่ย แล้วเขาจะได้ทีมได้แรงกิ้งที่เป็นไปได้นะกับทีมระดับสูงของเขากับทีมชาติไทยเนี่ยเขาหวัง นะครับท่ามกลางแฟนบอลเขาที่สนามบินนะฮะที่ฮานอยเนี่ย ส่วนทีมชาติรัสเซียเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะจะชนะนะในความคิดเห็นของเขาอะ เขาคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะเสมอหรือแพ้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับด้วยมิตรภาพนะระหว่างเวียดนามกับรัสเซียเขามีมิตรภาพแน่นแฟ้นระหว่างประเทศระหว่างรัฐบาลกันมานานแล้วครับให้ความช่วยเหลือกันเหมือนพี่เหมือนน้องครับกับรัสเซีย การเชื่อมสัมพันธ์กระชับมิตรครั้งนี้ ดังนั้นนะครับนักเตะอดีตทีมชาติรัสเซียจะพูดอย่างไรก็ตามแต่นะครับผมคิดว่านะบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ใน ซีกรัฐบาลหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใน ประเทศรัสเซียที่นะครับเขาติดต่อสัมพันธ์กับทางเวียดนามเนี่ยเขาไม่มีประเด็นเรื่องนี้หรอกครับ เขามาแข่งกับเวียดนามในขณะที่เขาโดน แบนนะครับจากฟีฟ่าในช่วงที่เขาทำสงครามกับยูเครนนี่แหละมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองมาพัวพันกับเรื่องกีฬาอย่างไรผมก็ไม่รู้นะ ซึ่งที่จริงมันไม่น่าจะเกี่ยวกัน นะครับเขาโดนแบนมาเนี่ย ทำให้เขามีโอกาสที่จะลงเล่นในทัวร์นาเมนต์เฉพาะอุ่นเครื่องในฟีฟ่าเดย์เท่านั้น และการมาแข่งกับเวียดนามกับไทยถ้าเขาชนะได้เขาก็ได้คะแนนครับไม่ใช่เขาไม่ได้คะแนน นะครับแม้ก็พูดเกินไปนะครับพี่เขาพูดเกินไปว่า เจอกับทีมเรากับเวียดนามเนี่ยจริงครับ คุณอยู่อันดับสูงกว่านะแต่ว่าทางด้านมารยาทสากลเนี่ยเขาไม่พูดกันหรอกครับ แล้วก็ทางด้านวงการกีฬาเขาไม่พูดกันเรื่องแบบนี้หรอก นะครับความพูดแบบนี้เนี่ยผมไม่เคยได้เห็นได้ยินนะ จากทีมระดับระดับโลกอะนอกจากจะมีนักเตะหรือบุคคลห่ามๆในทีมที่จะพูดเรื่องแบบนี้ออกมาซึ่งโดยปกติแล้วคนในระดับทีมชาติในระดับนี้เขาจะไม่พูดกันนะไม่ว่าจะเป็นเฮดโค้ชสตาฟทีมงานสมาคมหรือนักเตะเขาจะไม่พูดครับ เรื่องแบบนี้ไม่พูดครับ เข้าใจครับว่าอันดับสูงกว่าแต่สิ่งที่พูดออกมาผมคิดว่ามันเป็นการพูดในลักษณะพูดสนุกปากมากกว่า นะครับเป็นการพูดภายในได้ครับนั่งกินกาแฟพูดกันได้คุยกับเพื่อนได้คุณจะเดินเข้าไปในสมาคมไปด่านายกสมาคมเลยก็ได้ถ้าเกิดคุณมีบารมีทางด้านเป็นนักเตะอดีตตำนานของทีมชาติเนี่ย เอาเลยครับที่บ้านคุณน่ะแต่การพูดออกสื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อใหญ่ อย่างโซเวียตสปอร์ตเนี่ย ที่มันสามารถกระจายออกมานะครับทั่วโลกได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรครับอันนี้ผมตำหนิเรื่องนี้เลยนะพูดตรงไปตรงมาเลยมันไม่สมควรครับ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่รักษามารยาทแล้วก็ ไม่ให้ความเคารพนะครับทีมชาติของชาติอื่นอันนี้ผมตำหนิตรงๆครับผมไม่อ้อมค้อมหรอก สำหรับคนที่เข้าใจของคำพูดแบบนี้ผมผมเข้าใจครับผมก็เข้าใจว่าเขาอยู่เป็นทีมที่อันดับเหนือกว่า แต่สิ่งที่ควรพูดออกมาหรือไม่เนี่ยพูดได้ครับไม่มีใครว่าผิดหรอกผมไม่ได้ว่าเขาพูดผิดหรอก อันดับสูงกว่ามาแข่งกับไทยกับเวียดนามเนี่ย อาจจะได้แรงกิ้งอันดับต่ำกว่านะใช่ครับไม่มีใครว่าอะไรหรอก ต่ำกว่าที่จะไปแข่งกับทีมอันดับสูง แล้วก็ประโยชน์ในการรับฝีเท้าของเขาก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้เข้าใจครับ ผมไม่ได้ว่าเขาพูดผิดเลย แต่สิ่งที่เขาพูดมาไม่สมควรจะพูดนะครับในระดับนี้ไม่ควรจะพูด โดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นนักเตะตำนานจริงอ่ะ เขาต้องรักษาสถานภาพเรื่องแบบนี้เขาไว้ นะครับให้เป็นที่รักให้เป็นที่เคารพ นะครับโดยที่ผมเคยพูดนะครับว่าฝรั่งหรือคนที่เขาเป็นชาติที่เจริญทางด้านกีฬาเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไปเล่นแพ้ หรือเราจะเล่นไม่ดีอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเรามีสปิริตมีความตั้งใจในการเล่นสู้เต็มที่เนี่ยเขาปรบมือให้ครับ นี่คือวงการกีฬาครับนี่คือสปิริตสากลครับเรื่องแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ ความความจริงอะผมทราบนะครับแต่สิ่งที่ควรจะทำหรือไม่เนี่ยเราต้องรู้กันในจุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการพบกับทีมชาติรัสเซียในครั้งนี้นะครับ ก็แข่งไปตามปกตินี่เลยครับเพราะว่าผมคิดว่านะสมาคมฟุตบอลของรัสเซียแล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะทุกคนก็ไม่มี mindset แบบนี้เลยครับ เขาคงมาเตะด้วยไมตรีจิตมิตรภาพแล้วก็ทำ ทำทีมแข่งลงเต็มที่นะครับทัวร์นาเมนต์นี้เราเองก็ไปให้เต็มที่แล้วกันครับแสดงฝีไม้ลายมือให้เขาเห็นนะครับว่าเราสามารถเล่นได้ในระดับไหนการที่เราเคยนะครับแมตช์แรก เราเคยไปเอาชนะเกาหลีได้ถึงในบ้านไปเสมอจีนได้ถึงบ้านเขาอันดับโลกของจีนนะครับกับอันดับโลก ของ ทีมชาติรัสเซียนะครับก็ไม่ได้ห่างกันเยอะเท่าไหร่หรอกครับเขาก็อยู่ประมาณอย่างที่ผมพูดประมาณทีมชาติอิรักประมาณนั้นครับแต่ยังแต่ยังห่างจากทีมอย่างออสเตรเลีย แล้วก็ทีมอย่างเกาหลีใต้อยู่ประมาณสิบอันดับครับอันดับก็ต่ำกว่าเกาหลีกับออสเตรเลียประมาณสิบอันดับนะรัสเซีย นะครับคำพูดแบบนี้ ขนาดทีมชาติอาร์เจนตินาเบอร์หนึ่งของโลกนะเขายังไม่เคยพูด ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ranking อันดับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ของโลกเขายังให้เกียรติทีมอันดับร้อยหนึ่งอย่างเรานะครับอันนี้คือสปิริตทางด้านการกีฬาครับ